ครอบครัวโกโกวา ครอบครัวสุดเพี้ยนที่ชอบออกไล่ขโมยน้ำตาลชาวบ้าน เฮ้ย นี่มันครอบครัวโกโกวาไว้เตย
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยมันตีลูกมันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มากินข้าวกันได้แล้ว จะกินสกปรกเอ้ยอย่าแย่งกันอย่ามาอย่าตีกันอย่า
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อครอบครัวโกโกวาได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าครอบครัวโกโกวาที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อครอบครัวโกโกวาจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีครอบครัวประหลาดมาเว้ยฮะครอบครัวประหลาดอะไรวะ
อาจจะแบบครอบครัวเพี้ยนๆโรคจิตโรคจิตอย่างเงี้ยเปล่า
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันครอบครัวสุขสันต์ที่ซ่อนความน่ากลัวไว้ โอ้ ขนลุกเลยว่ะงั้นก็ไปดูแล้วนะมีครอบครัวไหนบ้างอ่ะคือครอบครัวแรกเนี่ยชื่อว่าครอบครัวกินคนเว้ย โอ้ครอบครัวกินคน
ดูหน้าตาดิโคตรน่ากลัวเลย
เออยังหลอนน่ะครอบครัวที่สองครอบครัวโกโกวาฮะ ครอบครัวโกโกวาเหรอวะ
ทีนี้มาเป็นครอบครัวเลย
เออครอบครัวที่สามครอบครัวโรคจิตว่ะคือแต่ละครอบครัวก็จะมีคนไม่เท่ากันใช่ไหม
อืม
เออครอบครัวสุดท้ายครอบครัวล่ามนุษย์เว้ย โห แล้วมึงจะเอาครอบครัวไหนอ่ะมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลย
ว่าถ้าจะเอา soft สุดเบาสุดน่าเป็นครอบครัวโกโกวาว่ะ
อืม ฮะครอบครัวโกโกวาเนี่ยนะ
เออ
เออมันก็ดู soft สุดแล้วเนาะมันก็เอาครอบครัวนี้แล้วกันครอบครัวโกโกวา ครอบครัวสุดเพี้ยนที่ชอบออกไล่ขโมยน้ำตาลชาวบ้านฮะ ออกไล่ขโมยน้ำตาลชาวบ้านอะไรวะ
น่าไปทำอะไรวะน้ำตาลอะ
ก็นั่นน่ะดิวะครอบครัวเนี่ยนะ สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อครอบครัวโกโกวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีงั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยครอบครัวโกโกวานี่มันจะเป็นไงวะมีพ่อแม่ลูกอะ
กูว่าน่าจะโรคจิตเลยแล้วกูงงว่าแม่งมีบ้านอยู่ได้ไง
เหรอ เออว่ะกูอยากเห็นบ้านมันว่ะเนาะมันจะเป็นไงวะ
เออ แล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่ง
ฮะ
location มายัง
location เหรอเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อนเฮ้ยมันส่งมาแล้วว่ะไอ้เตยเฮ้ย เฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
เฮ้ยออกไปดูข้างนอกดิ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่มันครอบครัวโกโกวาไว้เตย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้น็อต ตามไปเร็ว
หายไปไหนแล้ววะ
ว่าเรารีบขับรถไปดีกว่าเร็วๆ
เออ เฮ้ยเตยครอบครัวโกโกวามันจะอยู่แถวนี้เหรอวะ
ก็น่าดีแถวเนี้ยมันดูเหมือนไม่มีบ้านคนเลยนะ
นี่มันติดถนนเลยนะเว้ย
เออ
เฮ้ยเตยมึงดูดิ
เฮ้ย
นี่มันใช่บ้านครอบครัวโกโกวา
เฮ้ยกูว่าน่าจะใช่ไหวเนาะจอดจอดจอดก่อน
ใช่ปะวะ เฮ้ย
ค่อยๆแอบเข้าไปค่อยๆแอบเข้าไป
เฮ้ยมึงระวังมันเห็นนะเว้ย โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
มีสามตัวเองเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเตย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันผลักกันทำไมวะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วเสียงรถยังดังอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมันตีลูกมันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงอีกตัวนึงไงเตย
เฮ้ย
บ้านมันอยู่แถวตรงนั้นปะวะ
เฮ้ยกูว่าน่าตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านมันว่ะ
เออว่ะ เฮ้ย อะไรของมันวะ
อะไรวะ
เฮ้ย กูว่าลองตามไปดูดีกว่าไหมเตย
เออลองตามไปดูป้าป่ะ
ลองตามเข้าไปไหมเฮ้ยแต่มึงระวังกูว่ารอให้มันเข้าไปก่อนดีกว่า
เออเออ รอยพวกมันเข้าไปก่อนกูว่าตรงนั้นน่ะบ้านมันแน่ๆเลย
เออกูว่ากระต๊อบนั้นนะบ้านมันเว้ย เฮ้ย สี่ตัวพอดีเลยว่ะ
แสดงว่า พวกมันนั่นแหละกูว่ามาเรามาถูกแล้ว
เออ ว่าลองเข้าไปดีกว่าปะ ลองตามพวกมันเข้าไปดีกว่า
อืม
เฮ้ยเตยมึงเดินเข้ามาเงียบๆนะเว้ย
เออค่อยย่องไปเฮ้ย
มึงเบาๆ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยโน้ตงู
เฮ้ยงูนี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ยแต่ทำไมมันนิ่งวะ
แต่ทำไมมันนิ่งๆวะ เฮ้ย มันงูปลอมนี่หว่าไอ้เตย เนี่ย
เฮ้ย
หูเหมือนจริงมากเลยเนี่ย
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อะไร
เราไปแกล้งมันดีกว่า
ฮะมึงจะเอาไปแกล้งมันนี่นะ
เออเอาไปโยนใส่มันเลยให้มันตกใจ
เอางั้นเลยเหรอ
เออถือไปด้วยถือไปด้วย
งั้นไป
ไปไป
โอ้โหเตย มึงดูบ้านมันดิวะ โอ้โห
เหมือนมันเอาผ้ามาปิดปิดไว้เฉยๆว่ะ
เออว่ะ
มันดูเหมือนบ้านตรงไหนวะ
ก็น่าดิวะ เฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
เฮ้ยเสียงของพวกมันว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแอบดูดิแอบ
เดี๋ยวลองแอบดูดิ โอ้ยเตย
เฮ้ย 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 ยังไม่หิวเลย มันใช่บ้านพวกมันจริงๆเหรอวะ
ก็น่าดิวะ
เฮ้ย ไหนวะ
เฮ้ย มันกินข้าวอยู่เหรอวะ
มันไม่ใช่ข้าวมันเป็นเค้ก กล้วยเฮ้ยเฮ้ยมันมีน้ำตาลด้วยว่ะ
เฮ้ยว่ะ เฮ้ยเตย มันกินอะไรอยู่วะน่ะ
เฮ้ยมันกิน
เฮ้ย เฮ้ยมันตบกันทำไมวะ
อย่ากินอย่ากินสกปรก
เฮ้ย อะไรของมันวะ
อย่ากินสกปรกเอ้ยอย่าแย่งกันอย่าไม่อย่าตีกันอย่าเล่นกินข้าวดีกว่า
เฮ้ยเตย กินอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยมันกินเค้กแล้วว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันกินเค้กโอ้โห
หู หูยเตย เนี่ยเนาะครอบครัวโกโกวาเฮ้ย
เฮ้ยมันกินเค้กกันว่ะ
ทำไมมันแปลกๆจังวะ
อีดูมันกินกันดิโคตรสกปรกอ่ะดูดิ
เออว่ะกินโคตรมุมมาใหม่เตย
เหมือนแบบชีวิตนี้ไม่เคยเกิดมากินเค้กอะ
เออ แล้วจะเอาไงอ่ะ กูกลัวมันเห็นว่ะ
มันไม่เห็นหรอกมันมัวแต่กินเค้กกันอยู่กูว่า
โอ้โห โอ้โหมันกินกันอร่อยเลยว่ะ
เฮ้ย
แล้วจะเอาไงอ่ะ
มึงดูพี่สาวดีลูกตามันเหลือกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเล่นกันแล้วเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เตย
เมื่อกี้มันยังคุยกันดีๆอยู่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเตยเอาไงดีอ่ะ เฮ้ยแล้วมึงดูดิไอ้นั่นก็ตีกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้เตย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไงไอ้เตย
โอ้ย มึงเข้าไปถ่ายใกล้เกินนะมันเห็นเราเลย
ก็น่าดีวะโอ้โห ไม่น่าเลย
กูว่าอย่างเงี้ยต้องแก้แค้น
แล้วทำไงอ่ะ
นี่ไงเอางูโยนใส่พวกมันแล้วให้มัน
เออ
ใจช็อกไปเลย
ว่ามึงเอางูโยนใส่พวกมันเลย
ค่อยทีนี้ค่อยๆเลยจะ
แต่มึงต้องเงียบๆเลยนะคราวเนี้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมันเข้าไปในบ้านมันแล้วเว้ย
เออ
ไปเลยมันอยู่ในบ้านจังหวะนี้แหละ
งั้นเอาเลยเอาเลย มึงต้องเงียบๆนะมึง
แม่งเจอแน่ ว่ามันกลัวงูกัน
เออแม่ง ไล่เราได้ไงวะ
โอ้แม่งไล่เอาซะตกใจเลย
เฮ้ย เออดิวะ มึงจะเอางูโยนยังไงไอ้เตย ค่อยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมารู้บ้านเราได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังคุยกันเรื่องเราว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วะ
คนมารู้บ้านเราแล้วเนี่ย เราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะเอายังไงดีเนี่ย มันมารู้บ้านเราแล้ว
โอ้ เฮ้ยไอ้เตย เฮ้ยเตย เฮ้ยเตยมันวิ่งเข้าไปไหนอะ เฮ้ย ไอ้เตย เฮ้ยมันหนีงูว่ะ ไอ้เตยมึงแกล้งมันสำเร็จแล้วว่ะ